แล้วก็ หมอแผนไทยแล้วก็หมอธรรมที่เขาใช้มนต์อย่างเงี้ยท่านก็บอกว่าเป็นงูเจ้าที่ก็เลยติดตาติดใจตั้งแต่นั้นมาเลยนะคะก็ณปัจจุบันณปัจจุบันไปไหนก็ยังเจองูแต่เมื่อวานไม่ได้บอกนะคะหมออ้อมนอนอยู่เจอตะขาบหลายตัวอยู่นะคะก็เลย <laughs> คือคือแบบว่าพอแก้ให้พวกเราเสร็จตะขาบก็วิ่งมาก็เลยให้หมออะไรนะอีกคนหนึ่งช่วยหยิบตะขาบออกไป พอออกจากบ้านเราเสร็จ ผ่านหน้าบ้านพระอาจารย์ตะขาบตัวเบิ่มเลยตัดหน้าอีกก็ สิ่งที่มองไม่เห็นไม่ใช่ไม่มีอยู่จริงโอเคไหมคะในสมัยก่อนเขาจะบอกว่าถ้าเรารักษาคนไข้หรือช่วยใครถ้าเราเจอเป็นตะขาบนี่ก็จะเป็นสายดำแต่ถ้ากรณีเราเจอเป็นอะไรนะคะกิ้งกือเคยเจอไหมคะกิ้งกือที่ไม่ใช่หน้าตอนแรก หมออ้อมก็ไม่เชื่อก็ไปรักษาคนไข้โรงแรมห้าดาวอะคิดดูห้าดาวสะอาดไหมคะ โคตรสะอาดในกรุงเทพ พอรักษาคนไข้กลุ่มหนึ่งมีฐานะเสร็จแล้วก็ส่งเขากลับ ปรากฏว่าเจอกิ้งกือค่ะสี่ห้าตัวจะเข้าห้องอาจารย์อ้อม อ่ะคิดดูแล้วเสร็จเราก็เลยไปถามครูบาอาจารย์สายรักษาท่านก็บอกว่าถ้าเป็นกิ้งกือจะเป็นของพวกชาวเขาหรือชนเผ่านะคะ อ่านั่นแหละก็เลยแบบก็เจอมาสารพัดรูปแบบนะคะเพราะว่าเกิดมาตั้งแต่หนึ่งขวบก็ตกอะไรคะ สองสองสี่มันเป็นอ่าเขาเรียกว่าความพิเศษที่เกิดมาพร้อมกับเรามันจะมาพร้อมกับหน้าที่นะคะที่เราปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วอีกตัวหนึ่งคือด้านบวกก็ตอนอายุยี่สิบเก้าปี ยี่สิบเก้าปีก็เป็นช่วงที่ อาจารย์อ้อมไปทำงานอยู่ที่เซินเจิ้นนะคะเซินเจิ้นก็คือประเทศจีนเนาะ Mission Hill Golf Club ตอนนั้นไปเป็น เขาเรียกว่าหยุยจาเหล่าซือหยุยจาเหล่าซือก็คือครูสอนโยคะนะคะหุ่นอย่างนี้เมื่อก่อนสี่สิบสองนะคะเคยสี่สิบสองเป็นครูสอนโยคะนะคะ คะ ครูมาไกลมากใช่ไหมคะ สี่สิบสองค่ะพอมาเป็นผู้บริหารในเมืองไทยปุ๊บอวบเลยเขาขุนเป็นหมูเลยใช่ไหมคะเพราะว่าไปไหนไม่ได้นะคะเซ็นแต่เอกสารอ่ะสี่สิบสองก็เป็นหยุยจาเหล่าซือเป็นครูสอนโยคะแล้วก็เป็นเทรนเนอร์สปา ก็สอนนวดทุกรูปแบบค่ะเข้าสู่วงการเรื่องของสุขภาพตั้งแต่ปีสามเก้านะคะตั้งแต่สปาเมืองไทยไม่เกิดเป็นรุ่นแรกของเมืองไทยนะคะแต่ไม่ได้บอกใครเนาะ ก็เรียนกับคุณแครอที่เขาอยู่ประเทศอังกฤษนะคะตอนนั้นก็คือให้ชาวอังกฤษมาสอนนะคะก็ นวดได้ทุกอย่างค่ะแต่ถ้าบอกไปคนอื่นรู้เดี๋ยวเราจะเหนื่อยใช่ไหมคะ เมื่อก่อนก็ทำงานอยู่เชอราตันแกรนด์สุขุมวิท Luxury Collection เจ็ดร้อยแห่งทั่วโลกตอนนั้นก็คิดว่า กระเป๋าใบเดียวจะทำงานประเทศละหนึ่งปีเพราะว่าเขามีเครือข่ายทั่วโลกอย่างเงี้ยเราถือกระเป๋าใบเดียวสบายได้ทั้งเงินเดือนใช่ไหมคะ ตอนนั้นเงินเดือนด้วยเที่ยวด้วยกินฟรีอยู่ฟรีมีเงินกลับบ้านเขาก็จะมี pocket money ให้เรากลับบ้านมาพร้อมตั๋วเครื่องบินปีละหนึ่งครั้งเราพักได้เอ่อหนึ่งเดือนนะคะแล้วก็เสื้อผ้าเราไม่ต้องซักเลยเป็นผู้บริหารสบายมากสบายกินเที่ยวอย่างเดียวแล้วอาหารเราก็ไม่ต้องซื้อกินอาหารโรงแรมกินเช่นเดียวกับแขก วี ไอ พี นะคะเพราะว่าเราทำงานอยู่อีกระดับหนึ่งก็ต้องคุยกับ จี เอ็ม ทุกอาทิตย์นะคะเรื่องของงานหลังจากนั้นก็ไปทำงาน contract ที่จีนอยู่ สามปีคิดว่าสบายไหมคะ อู้โคตรสบายก็นอนโรงแรมอ่ะแล้วก็ที่ไทเกอร์วูดไปแข่งแล้วก็ตอนนั้นก็เป็น manager สปาด้วยแล้วก็ไปดูในส่วนของกายภาพนักกีฬาก็คือดูทีมชาติที่แข่งกอล์ฟก็ โปรหมายกับโปรประหยัดค่ะตอนนั้นเขาบาดเจ็บในเรื่องของการแข่งขันกอล์ฟเผอิญว่าอาจารย์ไปกินข้าวด้วยก็เขาก็ให้พวก จี เอ็ม พวก manager มากินข้าวกับ พวกนักกีฬาที่จะแข่งนะคะตอนนั้นก็พอไปกินปุ๊บ เราก็ด้วยคนเลขหกเนาะ จิตหมอด้วยบอกมา เดี๋ยวรักษาให้เราก็รักษาเพราะว่านักกีฬาเขาชอบยังไงคะเขาจะยืนยืนเท่อะเคยเห็นเขาไหมเท่มากเลยข้างหนึ่งแบบนี้เคยเห็นใช่ไหมคะพอเท่ข้างหนึ่งเนี้ยขาเขาจะเดินไม่เท่ากันแล้วเสร็จพวกเนี้ย พวกนักกอล์ฟเขาจะต้องไปบำบัดที่ประเทศอังกฤษเขาจะมีชมรมของเขา ต่อหนึ่งครั้งที่เขาซื้อคอร์สไว้คือหนึ่งล้านบาท แล้วประเด็นว่าพออาจารย์อ้อมไปไปทำให้เขาแล้วก็ให้ท่ากายภาพเขาบอกว่า เป็นท่าเดียวกันกับที่เขาเอ่อ manager สี่ซื้อให้เขาหนึ่งล้านนะคะคอร์สนั้นอ่ะเขาเสียหนึ่งล้านแต่กับอาจารย์อ้อมทำไมรู้ไหมคะ ฟรีถูกต้องเสร็จเขาก็เลยจีบให้เข้าทีม ตอนนั้นเหรอคะโอ้โหอีโก้สูงมาก ฉันไม่ไปอ่ะเออเห็นไหมเขาก็ให้เงินเดือนหลักแสนฉันไม่ไปรู้สึกว่าตัวเองแบบว่า เก่งเลือกได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนั้นคนที่จบ sport science นี่ถือว่าเรียนหนักกว่าแพทย์อีกนะคะถ้าในในต่างประเทศเขาให้เงินเดือนสูงกว่าแพทย์นะคะ แต่มีแต่เมืองไทยของเรา เอาตำแหน่งเราไปให้คนอื่นนักกีฬาเราเลยอายุสั้นกว่านักกีฬาในต่างชาตินะหลังจากนั้นอาจารย์ก็ให้โปรแกรมเขาฟรีๆเพราะว่าทั่วโลกจะเรียนเรื่องของการกายภาพนักกีฬาคือเล่มเดียวกันมันจะมีแค่เล่มเดียวนะคะมันเป็นเทคก็อาจารย์อ้อมก็ยังเก็บไว้อยู่อ่ะเสร็จก็กลับมาว่าทำไมยี่สิบเก้ามันถึงแบบตกสองสองสี่ ประเด็นว่า เราทำงานไปสักปีหนึ่งเริ่มคิดตอนนั้นจบป.โทนะคะไปทำงานตอนจบป.โทก็เงินเดือนแตะแสน เงินไม่เคยได้ใช้ค่ะเหมือนพระอาจารย์บอกเป็นช่วงอะไรคะคนตกสองสองสี่เป็นช่วงที่ support ที่บ้านค่ะหมดเลยพ่อแม่ญาติพี่น้องพี่อยากได้อะไร แม่อยากได้อะไรญาติอยากได้อะไรคือสายเปย์ค่ะตัวเองไม่ได้ใช้ทำงานอย่างเดียวเสร็จแล้วก็คิดว่า เมืองไทยเรายังยึดติดเรื่องของอะไรคะ ใบประกาศ เราจบโทแล้วถ้ากลับมาอายุเยอะหลังจากที่ทำงานต่างประเทศต้องมีปอเอกอีกสักหนึ่งใบ ปอเอกวุฒิต้อง qualify ก็คือต้องเรียนที่เมืองไทยเท่านั้น เพราะว่าถ้าเราเข้าไปในสอนในมหาลัยเราต้องมีองค์ความรู้ด้วยว่าโทกับเอกวิชาหลักต้องเป็นวิชาเดียวกัน ถึงจะสอนถึงจะเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรได้ อาจารย์อ้อมจะวางแผนทุกช็อตของชีวิตนะคะ ก็ตั้งแต่เรียนมาไม่เคยใช้เงินที่บ้านตั้งแต่ป สี่ นะคะนะป สี่ จนถึงจบปเอกใช้เงินตัวเองนะคะทำงานด้วยเรียนด้วยตลอดค่ะอ่าที่บ้านก็เลยสบายนะคะ
ทำได้ยังไงครับ
คะก็ทำได้ทำได้ค่ะคะ
อยากทำบ้าง
อ๋ออยากทำบ้างถ้าไปสอนลูกเราต้องฝึกลูกถึงเรื่องอะไรคะ
การใช้ตังค์
ไม่ใช่ อย่าเอาเงินเป็นหลัก พาเขาเข้าวัด ของอาจารย์อ้อมโชคดีที่เกิดมา ก็งงกับตัวเองเกิดสองสองสี่ตอนขวบหนึ่ง แล้วพอเราเริ่มจำความได้ เราจำได้ว่าอะไรรู้ไหมคะ ต้นตระกูลก็คือเอ่อคุณตาหรือคุณปู่เป็นเจ้าอาวาสแล้วก็คุณยายเลี้ยงด้วยไม่สอนค่ะ วันพระสมัยก่อนช่วงหกโมงเย็นต้องไปฟังธรรมช่วงหกโมงเย็นนะคะ ก็เดินไม่มีรถเนาะเราก็เดินจากบ้านไปที่วัดน่าจะสักประมาณกิโลหนึ่งหลับค่ะ ตั้งแต่เล็กเลยค่ะ เจ้าอาวาสก็นั่งอยู่ เพราะว่าเป็นญาติกันหมอก็จำความได้ว่าหลับอยู่ที่เสาใหญ่ๆอะข้างหลวงพ่อเลยหลับ พอหลวงพ่อเทศเสร็จหลวงพ่อก็จะตีหัวป๊อกป๊อกป๊อกอยู่อย่างเงี้ย แล้วตอนเช้ามาคุณยายก็ตีสี่ถึงแม้ว่าถ้าท่านทำกับข้าวไม่ทันท่านท่านจะนึ่งข้าวเพราะว่าเป็นคนเหนือเนาะนึ่งข้าวแล้วท่านก็จะซื้อแคบหมูค่ะ เป็นยุงยงเลยสมัยก่อนก็ห้าสิบตังค์เนาะเป็นถุงอ่ะท่านก็จะเอาไว้ท่านก็จะปลุกเราแล้วพระก็มามองมองมองก็ให้พี่สองคนไม่ตื่น มีแต่อาจารย์คนเดียวที่ตื่น ก็เอาข้าวเหนียวกับข้าวเนี่ยค่ะจำได้ว่าชีวิตอยู่กับพระมาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยพออย่างนั้นปุ๊บเราก็ไปเจอหลวงพ่อท่านหนึ่งตอนนั้นไปรู้สึกจะเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ท่านก็บอกว่าถ้าเราใช้เงินพ่อแม่เรียน ติดกรรมพ่อแม่นะคะ ชาติหน้าเราต้องไปเลี้ยงพ่อแม่อีกนะ ก็เลยคิด โอ้โหไปเลี้ยงพ่อแม่อีก ไม่เอาแล้วไม่อยากติดกรรมกับใครก็เลยตัดสินใจตั้งแต่ป สี่ ก็คือเรียนหนังสือ เป็นคนเรียนหนังสือไม่เก่งนะคะ แต่ได้ทุนนักเรียนดีเด่นค่ะ แล้วก็ได้ทุนเรียน แล้วก็ช่วยงานครูตลอดไปโรงเรียนตอนหกโมงเช้า แล้วเราก็ไปกวาดแทนภารโรงค่ะไหว้ภารโรงยันผู้บริหารหลังจากนั้นพออาจารย์เขาเห็น เราก็อาจารย์อ้อมพิมพ์ดีดนะคะ สมัยก่อนพิมพ์ดีดได้ตั้งแต่ป สี่ ก็ช่วยอาจารย์ฝ่ายปกครองพิมพ์ดีดอันนี้ค่ะ ที่เล่ามาทั้งหมดคือเราต้องพาลูกหลาน เรื่องของการปฏิบัติ ข้อวัดให้เขาเห็นแล้วเราถึงซึมเรื่องบาปบุญคุณโทษเขาจะเป็นเองถ้าเราคุยเรื่องเงินปุ๊บเด็กยุคนี้ยุคสองพันไม่สนค่ะที่จะใช้คุณมีหน้าที่เขาจะบอกเลยว่าคุณเป็นแม่เป็นพ่อคุณมีหน้าที่ที่จะต้องเลี้ยงฉันถ้าอยู่ไม่อยากเลี้ยงอย่าเอากันแล้วอย่าคลอดฉันมา ระวังให้ดีจะเจอข้อคำถามนี้นอกจากว่าพอเราคลอดเขามาใช่ไหมคะ มันอยู่ที่เราเราจะสอนเขาได้คือเราฝึกตัวเองดีหรือยังเราปฏิบัติดีหรือยัง คะ อ่ะงั้นก็คุยกันหลังไมค์ค่ะอ่ะนั่นแหละยุคใหม่เราต้องพาเขาทำปฏิบัติไม่ต้องพูดมากค่ะเด็กสมัยนี้ไม่ฟัง พาทำพาทำแล้วเขาก็จะคิดเองพอเขาคิดเองปุ๊บอ่ะเขาจะหาช่องทางของชีวิตเขาแล้วเราก็จะไม่เหนื่อยเขาก็จะตัดกรรมกับเรา โดยที่ว่าเราไม่ต้องเสีย ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงชีพเขาเขาก็จะหาทุนเรียนเองเพราะว่าเขาอยากตัดกรรมกับเราตัดกรรมในที่ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักเรานะคะแสดงว่าเขารักเรามากๆเลยที่เขาไม่อยากให้เราเป็นภาระใช่ไหมคะคุณแม่เข้าใจไหมคะคุณลูกค่ะ เออจากนี้ไปเราก็ต้องหาช่องทางในการที่จะดำเนินชีวิตตัวเองต่อไปโดยที่ว่าไม่เบียดเบียนพ่อแม่ถ้าเรายังเบียดเบียนพ่อแม่ใช้เงินพ่อแม่อยู่ ชาติต่อไปเราก็ต้องมาใช้ชดใช้กรรมในชาตินี้โอเค อ่ะบางคนบอกว่าชาตินี้ชาติหน้าไม่มีอาจารย์ถามว่าวันนี้มีไหมคะถามแค่นี้มีไหม คืนนี้เราหลับหลับไหมเออหลับ หลับก็เสมือนกับว่าเราฝึกตายไปพรุ่งนี้ถ้าตื่นขึ้นมาเป็นพรุ่งนี้ไหม อ่ะก็คือตกมาอีกหนึ่งภพถูกต้องไหมคะคิดง่ายๆถ้าจะไปคุยกับคนอื่นอ่ะโอเคดึงกลับมาทั้งนี้ทั้งนั้นพอทำอยู่ปีหนึ่งก็ตัดสินใจว่าต้องเรียนปอเอกค่ะอุ้ย พอพอต้องเรียนปอเอกปุ๊บใช่ไหมคะเราก็เลยมีเวลาแค่ สองวันเพราะว่าอาจารย์จะหยุดวัน เสาร์กับอาทิตย์ ซื้อตั๋วเครื่องบินเองค่ะวันหยุดตัวเองไปกลับเพื่อที่จะมาสมัครเรียนที่มนพิโลกค่ะจากเซินเจิ้น บินมาลงกรุงเทพแล้วบินต่อมาพิโลกมาสมัครเรียนจากนั้นก็กลับไปอีกตอนนั้นก็เป็นช่วงที่ตัดสินใจคือตัวเองอยากเรียนสถิติสถิติเพื่อการศึกษา จุฬารับเรียบร้อยแต่ เหตุฉุกเฉินคืออาจารย์ที่สอนเราตอนปโท ของนเรศวรเขาอยากได้อาจารย์บอกว่าเพราะว่าเขาเห็นพฤติกรรมเราแล้วว่ายังไงก็ช่วยมหาลัยได้ก็บอกให้มาเรียนที่มน ก็เลยต้องตัดสินใจมาเรียนที่มนนะคะแล้วพอสอบติดสัมภาษณ์อะไรผ่านเรียบร้อยสอบติดติดติดหนึ่งในห้าอีกเช่นเดิม ก็ทำยังไงดีว่า คอนแทคสามปี สามปีถ้าเราออกก่อนสามปี คิดว่าเราจะต้องจ่ายไหม เพราะว่าบริษัทอ่ะเขาเป็นคน support ทั้งหมดต้องจ่ายใช่ไหมคะ ปรากฏว่าอาจารย์อ้อมทำงานไปปี ปีครึ่งทำไงดีวะ คิดไม่ตก ถ้าทำงานป่านนี้รวยไปแล้ว แล้วก็ทำตามความฝันเราคือ ปีหนึ่งเราอยู่หนึ่งประเทศเราจะเที่ยวรอบโลกโดยถือถือกระเป๋าแค่ใบเดียว เป้าหมายในชีวิตเราสำเร็จไหมคะ สำเร็จเนาะอ่ะถ้ายังเดินสายสปาอยู่นะคะ แต่เราก็คิดอีกทีหนึ่ง ถ้าอายุเราเยอะแล้วอ่ะ เราจะกลับมาเมืองไทยเราจะทำอะไร แค่ปอโทแล้วก็เราไม่มี connection เลย เมืองไทยก็มีแค่อาจารย์ เอาละว่าสอบติดก็จะมา เผอิญโชคดีอย่างคุณแม่ป่วย เห็นไหมคะสองสี่คุณแม่ป่วย ได้เลยทีนี้เราก็เลยไปคุยกับ จี เอ็ม คุยกับ จี เอ็ม กับ Manager บอกว่า คุณแม่พอดีว่าคุณแม่ป่วยฉันน่ะจะขอขอลา ขอลาออกเพื่อที่ว่าจะไปดูแลคุณแม่โกหกไหมคะ โกหกที่ไหน แม่ป่วยจริง เพราะว่าเขาเออเขาป่วยจริงแล้วก็ อะไรนะ ไม่มีคนดูแลลูกอีกสองคนก็อยู่คนละจังหวัดแล้วเขาเป็นข้าราชการอันนั้น ถูกทำไมต้องรู้แม่เราบอกเอ๊ะมันโชคดีไหมว่าเสร็จเราบอกว่าเอาโอเคถ้าแม่ฉันฉันขอลาออกแล้วฉันจะไปดูแลคุณแม่เสร็จเขาก็บอกว่าเฮ้ยยูไม่ต้องลาออกคุณแม่ยูหายเมื่อไหร่สี่ปีห้าปียูก็กลับมา ให้โอกาสเราอีกนี่ขนาดขอลาออกเลยนะยังบอกว่าไม่ต้องลาออกฉันให้เธอแบบว่า ไปเลย เออไปก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาเพราะว่า อาจารย์อ้อมเป็นคนที่ทำงานหนึ่งตำแหน่งแต่ทำงานสี่ตำแหน่งเขาให้เป็นแค่ครูสอนโยคะก็ไปบริหารอะไรคะสปาพอ therapist ไม่มี ลงไปนวดเองอีกอ่าพอ เอ่อนักกายภาพ ไม่มีก็ลงสนามกอล์ฟไปดูอีกอย่างเงี้ยเขาก็เลยอยากได้เพราะว่าเขาจ่ายเราแค่ตำแหน่งเดียวเห็นไหมคะเราทำงานที่ไหนไม่ควรจะดูแค่อะไรคะหน้างานเราอย่างเดียวถ้าอย่างเรามาในคลาสเนี้ยพอช่วยเหลือเพื่อนด้านใดได้เราก็เอื้อแล้วสิ่งเหล่านั้นก็จะตอบแทนมาใช่ไหมคะหลังจากนั้น อาจารย์อ้อมก็กลับมาเรียนค่ะตอนแรกคุยกับ อาจารย์ที่มนปเอกอาจารย์จะเรียนเป็นเอ่อ พี เอช ดี จะเรียนเป็นเขาเรียกว่า เรียนแบบไม่ลงคอร์สอะ เข้าใจใช่ไหมคะคือไม่ลงไปเรียนมันจะมีวิชาหนึ่งก็คือทำ thesis อย่างเดียวแต่อาจารย์ท่านบอกว่าถ้ากรณีเราทำอย่างนั้นก็ได้แต่ถ้ากลับมาเมืองไทยเราก็ยังไม่มีเครือข่ายอีกคือ เราไปถึงเราสอบสอบเสร็จแล้วก็ทำวิทยานิพนธ์คือสิบสองหน่วยกิตส่งเราก็จะไม่เจอเพื่อนแต่ถ้าเรามาเจอเพื่อนถ้าเรากลับมาเราไปเป็นอาจารย์มหาลัยเพื่อนในห้องเรามียี่สิบเก้าคน เป็นอาจารย์มหาลัยเผื่อกลับมาตอนนั้นเราก็คิดไกลเขาก็บอกว่าเพื่อนเราก็อาจจะได้เป็นคณบดี เป็นอธิการรองอธิการเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเพราะว่าตอนนั้นเป็นบริหารการศึกษาก็คือมีแต่ผู้บริหารไปเรียนอย่างเงี้ยอาจารย์ก็บอกว่ามานั่งเรียนในห้องดีกว่า นั่นแหละค่ะก็คือเราต้องตัดสินใจระหว่างงานเงินเดือนแสน กับกลับมาเรียนปอเอกโดยที่ใช้ทุนตัวเองนะคะที่อาจารย์อ้อมเก็บมาไม่ได้เอาไปกินไปใช้อะไรก็คือมาใช้ในเรื่องของเรียนเรียนปอเอก เบาๆหนอๆเท่าไหร่คะ ลองทาย คะ โอ้โห อ่าเท่าที่อาจารย์อ้อมบันทึกกับไม่บันทึกนะคะ สองล้านกว่านะคะ สองล้านกว่าเนาะเนาะเพราะอะไรบางคนเขาบอกว่า ไม่น่าถึงค่าเทอมแค่ห้าหมื่นใช่แต่อย่าลืมว่าภาคสนาม นิสิตที่ไม่ได้ทุนออกเองทั้งหมดนะคะ focus group สิบสองท่านผู้บริหารระดับสูง หัวละห้าหมื่นไม่รวมค่าตั๋วเครื่องบินบวกไปค่ะ ทำ thesis นะคะ แต่ถ้ากรณีคุณเป็นข้าราชการคุณมาเรียนคุณเบิกได้ทั้งหมดแต่ถ้าเราไม่ใช่ข้าราชการ เราต้องคุยกับลูกดีๆนะว่ามีงานรองรับไหมมหาลัยรองรับไหมไม่งั้นหนักพ่อหนักแม่ เพราะว่าจบปอเอกสตาร์เท่าไหร่คะตอนนี้ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เมื่อไหร่จะคืนทุนพ่อแม่ เข้าใจยังคะเออบางคนอุ้ยห้าแสน สบายห้าแสนแค่ค่าเทอมค่ะไม่รวมค่าอย่างอื่นนะคะ นั่นแหละก็เลยบอกว่า ถ้าอาจารย์ใครมาปรึกษาอาจารย์อ้อมจะบอกว่าไม่ต้องเรียนสูงยุคนี้ไม่ต้อง ออนไลน์ใช้เงินได้โอเคยังพระอาจารย์อันนี้แค่สองสองสี่ ค่ะ เออเห็นไหมบอกแล้วรหัสอะไรคะ เขาจับจับไม้จับไม้แล้วไม่ลงอ่ะ เออสามศูนย์สามรหัสเดียวกันไหมคะ เออรหัสเดียวกัน ไอ คิว อี คิว ก็เหมือนกันเองของพระอาจารย์อะไรคะของพระอาจารย์สามเจ็ดของอาจารย์อ้อมอะไรรู้ไหมคะเจ็ดกับสาม เหมาะกันไหม เออเหมาะอยู่ด้วยกันเลยใช่ไหมคะเออ เหมาะเหมาะอยู่ด้วยกันหมายถึงว่าของพระอาจารย์ไม่คิดเยอะ